ยินดีต้อนรับสู่ช่อง niewnine สอง และตอนนี้คุณอยู่ในเกม heartopia คลิปนี้จะเป็นรีวิวสั้นๆในช่วงเลเวล หนึ่งถึงสาม มีแนะนำ เอ็น พี ซี และฟังก์ชันเล็กน้อยที่เราจะต้องเจอช่วงเริ่มเกม เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ heartopia เนี่ยจะเป็นเกมแนว simulation นะคะ จำลองการใช้ชีวิตทำสวนปลูกพืช เลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้ โดยเขาจะจำลองให้เราเนี่ยมากับภูตแห่งดวงดาวเพื่อมายังเกาะ heartopia ซึ่งการมาอย่างที่แห่งนี้นะคะ เราจะได้รับบทเป็นนักพัฒนาเมือง คอยรับ quest จาก เอ็น พี ซี นะคะทำ quest อยู่บนเกาะ และในสถานที่ที่เหมือนกับความฝันนี้นะคะ เราสามารถตกแต่งที่อยู่อาศัยของเราได้เอง และควบคุมกิจกรรมต่างๆ ของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงสัตว์ดูนกตกปลา คือด้วยความที่ภาพมันน่ารักด้วย เราก็ยังไม่รู้ว่ามันไปได้แค่ไหนนะคะ แต่เห็นว่าเล่นกับเพื่อนได้ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลย พอเราผ่านช่วงเกริ่นนำมาแล้วเนี่ยแนะนำให้ทุกคนหยุดดูก่อนนะคะ ที่เราตัดมามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ถึงแม้หน้านี้มันจะเป็นการสร้างตัวละครนะคะ แต่ว่าเราสามารถไปเปลี่ยนด้านนอกเอาทีหลังได้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียเวลากับตรงนี้เยอะ แต่เอาให้พอถูกใจพอ แล้วก็เรียบร้อยเสียเวลาไม่เยอะเท่ากับ พอเราเข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยก็จะมี เอ็น พี ซี นะคะ ยืนรออยู่ที่หน้าบ้านหลักของเราเลย ช่วงต้นๆเนี่ยเกมเขาก็จะแนะนำนะคะ เกี่ยวกับปุ่มว่าตรงไหนใช้ทำอะไรบ้าง เขาจะให้เราเริ่มที่ เอ็น พี ซี ทีละคนนะคะ เริ่มต้นที่คุณแอนนี่ ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็น เอ็น พี ซี หลัก เริ่มคุยเพื่อตั้งชื่อของเรานะคะ แล้วก็เลือกบ้านหลังแรกของเรา ปลดล็อกที่คุณแอนนี่นะคะ ตั้งชื่อแล้วได้บ้านหลังแรกแล้ว เอ็น พี ซี คนที่สองที่เราต้องคุยเนี่ยชื่อลุงบ๊อบนะคะ คุณลุงคนนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนขายเฟอร์นิเจอร์ในเมือง ช่วงต้นไม่อยากให้ข้าม เอ็น พี ซี สักคนเลยนะคะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องปลดล็อกเลเวลนักพัฒนา แล้วก็ค่อยๆ ปลดล็อกฟีเจอร์แต่ละอย่างในเกม ซึ่งเกมเขาก็ยังใจดีอยู่บ้างนะเขายังมีของขวัญเข้าบ้านใหม่ให้เราเนี่ยโต๊ะ craft เป็นของสำคัญเลยที่นักพัฒนาต้องใช้ เราตัดช่วงทำ quest ของลุงบ๊อบออกไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยไปเจอกันในเกมเอง ตอนนี้คือเรามาส่ง quest ของรางวัลเนี่ยคุณลุงบ๊อบเขาก็จะให้เป็นขวานนะคะ ที่เราต้องใช้ในการเล่นเกม แล้วก็ใช้เนื้อหาใหม่ ซึ่งเราต้องกดเรียนเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราไม่กดอ่ะ มันจะไม่ขึ้นให้เวลาเราไปกดโต๊ะ craft อะค่ะ แล้วถ้าใครหากดปุ่มเรียนไม่เจอเนี่ยก็ไปดูในกระเป๋าค่ะ อาจจะอยู่ในนั้น พอเราจบ quest ที่ สอง ของลุงบ๊อบแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นของรางวัลใหม่ แล้วก็ได้บูปรินท์ใหม่มา ซึ่งตรงเนี้ยคนถามเยอะมากว่ากล่องซ่อมแซมเอามาจากไหน คือสามารถทำเองได้ที่โต๊ะ craft นะคะ หรือจะไปซื้อที่ร้านขายของชำที่คุณคาชิงอยู่ก็ได้ พอจบจาก quest ลุงบ๊อบเราก็เพิ่งจะได้เปิดสมาคมนักพัฒนาเห็นไหมคะ มันจะเพิ่มมาทีละปุ่มเลย วิธีอัพเลเวลยังไงทุกคนก็กดดูได้เลยว่าต้องอัพอะไรบ้าง หลังจากผ่าน เอ็น พี ซี ไป สอง คนแล้วนะคะ คนที่ สาม ที่เราต้องเจอคือวันย่า ประเด็นก็คือการดีไซน์ตัวละคร เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยเขาดีไซน์มาสูงมาก ไม่รู้ว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถอัพส่วนสูงได้หรือเปล่า คือมันมีความ boyfriend material แปลกๆ คือรู้แหละว่า target เขาเป็นผู้หญิงอะนะ ซึ่งเริ่มแรกเขาจะมาขอให้เราทำกล่องซ่อมแซมให้เนี่ยแหละ ซึ่งก่อนหน้านี้เรากดเรียนรู้การทำกล่องซ่อมแซมไปแล้ว เวลาที่เรากดสร้างมันจะขึ้นมาให้เลือกสร้างได้เลยเห็นปะส่วนคนที่ยังไม่ขึ้นอาจเป็นเพราะว่ามันยังไม่ได้กดเรียนรู้นะคะ ลองไปค้นหาดูในกระเป๋าจะเป็นกระดาษบูปรินท์ ทำ quest ปกตินะคะ ซึ่งความน่ารักของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะมีวิดีโอสั้นๆมาให้ดูด้วยไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่ว่ามันดูน่ารักมากเป็น action ที่แบบฉันชอบมาก เขาก็จะสอนเราใช้กล่องซ่อมแซมนะคะสำหรับ เอ็น พี ซี วันย่าเนี่ยไอ้ quest เริ่มต้นก็จะจบแค่นี้ แต่ว่าเขายังมีอีกหนึ่งตัวตนนะคะ เป็นคนที่ดูแลเรื่องงานอดิเรกตกปลาด้วย ถ้าเราอยากเปิดงานอดิเรกนะคะ
ด้วย
เราก็ต้องส่งคูปองที่เป็นรูปหัวใจเนี่ยให้เขาไปเลย เดี๋ยวจะขอข้ามขั้นตอนที่วันย่าเนี่ยเขาอธิบายเรื่องการตกปลานะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปลองเล่นเองคือมันไม่ได้ยากเว้ยสนุกด้วย แต่ว่าถ้าทุกคนอย่าข้ามก็พอถ้าข้ามมันจะไม่รู้เรื่องนิดๆว่าตรงนี้เราจะปลดล็อกเบ็ดตกปลานะคะ
เสริม
ถ้าทุกคนไม่ข้ามทุกคนก็จะได้เบ็ดตกปลาแน่นอน ตรงนี้ใส่ไว้ให้เพราะเห็นว่าคนน่าจะข้ามมาเยอะ ปกติดึงเอ็นทุกคนจะกดค้างไว้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสายเอ็นเป็นสีแดงให้ทุกคนปล่อยนิดนึง เพราะถ้าสายเอ็นเป็นสีแดงนานๆสายมันจะขาดได้ค่ะเหมือนตกปลาจริงเลยพอรับส่ง quest เรียบร้อยแล้วทุกคนจะเห็นผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่วิ่งผ่านเขาไม่ใช่ เอ็น พี ซี นะคะ เขาเป็นผู้เล่นที่อยู่ในเซิร์ฟเดียวกับเรานะคะ หมู่บ้านเดียวกันเลยสามารถเจอผู้คนจริงๆได้
เรา
แล้วก็สามารถพูดคุย add friend กันได้ด้วย แต่ว่าเป็นการพิมพ์ข้อความอย่างเดียวนะ quest ต่อมาเนี่ยเราก็เดินตามแสงนำทางไปเลยนะคะ ในเกมจะมี destination บอกอยู่ทำตามในเกมได้เลยเขาจะให้เราเก็บของบางอย่างนะคะ จากตามทางมาให้ เอ็น พี ซี คนต่อมาก็คือคุณโดโรธีที่ร้านตัดชุด ตรงนี้ก็พูดคุยแล้วก็ทำ quest ปกติ แล้วคุณโดโรธีแบบน่ารักมาก จากนั้นเราก็ทำตาม quest เกมบอกปกตินะคะ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยว่าเปลี่ยนชุดตรงไหนหรือว่าซื้อชุดตรงไหน พอจบจากคุณโดโรธีแล้วเกมถึงจะเปิดฟังก์ชันเปลี่ยนชุดให้ในโทรศัพท์ของเรานี่เรียบร้อยได้มาละ คือบางคนที่เพิ่งเล่นเนี่ยเราหาปุ่มไม่เจออาจจะเป็นเพราะอย่างเงี้ยแหละเลเวลยังไม่ถึงแล้วมันยังไม่ปลดปุ่มให้อะไรอย่างงี้เมื่อกี้เราคัดส่วนของ
เมื่อ
quest ลุงบ๊อบส่วนหนึ่งไปนะคะ เพราะว่าจะพาไปเจอกับ เอ็น พี ซี คนต่อไปเลย คนนี้เป็น เอ็น พี ซี นายกเทศมนตรีนะคะ ชื่ออัตล่าเขาจะเป็นคนเปิดฟังก์ชันรับภารกิจประจำวันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเราทำทุกวันเราก็จะได้รับของรางวัลนะคะ เพื่อไป up level ในสมาคมผู้พัฒนา ข้ามการทำ quest ประจำวันเหมือนเดิมมาเจอกับ เอ็น พี ซี คนต่อไป อันนี้จะเป็นร้านขายของเหมือนกันค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นของสะสมแล้วก็ของหายากค่ะ มีทั้งเฟอร์นิเจอร์ เสื้อผ้า แล้วก็ร้านขายของชำค่ะแบบ three in one เลย แต่ของนี่มันรู้สึกจะแบบเป็นของพรีเมียมหายากอะนอกจากเขาจะแนะนำของพรีเมียมเขายังแนะนำไปถึงตู้กาชาทำให้เราเสียเงินด้วยในเกมระยะทางมันไกลใช่ไหมคะ
ซึ่ง
เราสามารถนั่งรถบัสประจำทางได้นะ เสียเพียง สองร้อย เหรียญทองลูกโอ๊ก เขาก็จะมา drop เราลงที่ป้ายบัสแถวบ้านนะคะ ก็เดินอีกนิดหน่อยกลับไปทำ quest กันต่อคนต่อมานะคะ
และ
เป็น เอ็น พี ซี ขวัญใจของเราเลย เพราะว่าแพ้หูแมวกับหางแมวมากคนนี้จะมาหลอกล่อให้เราปลดล็อกงานอดิเรกทำสวนนะคะ
คน
ซึ่งตรงนี้แหละเราสามารถซื้อแปลงผักแล้วก็ซื้อเมล็ดพืชกับคนคนนี้ได้เลย เอ็น พี ซี คุณแบลนซ์เขาก็จะแนะนำเกี่ยวกับการปลูกพืชนั่นแหละ แล้วก็แนะนำคนที่รับซื้อผลผลิตก็คือคุณอัลเบิร์ต จากนั้นมันก็จะปลดล็อกฟังก์ชัน คู่มือเที่ยวหมู่บ้านนะคะ จากคุณแบลนซ์นี่เอง ระหว่างนี้จะมีสายโทรศัพท์จากคุณบ๊อบโทรมาบ้างทุกคนอย่าลืมรับสายนะคะ เพราะว่าเราอาจจะพลาดของรางวัลหรือ quest บางอย่างไปได้ การรับสายลุงบ๊อบรอบนี้เราจะได้คู่มือเรียนมา สาม อย่างสำหรับเฟอร์นิเจอร์ และที่เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งของหลายๆคนเนี่ยก็คือ quest คู่มือสร้างอันนี้ตอนแรกเราก็นึกว่ามันอยู่ในนาฬิกาเว้ย
ตอน
แต่ว่ากดเข้าไปแล้วมันก็ไม่หายค่ะ เราก็เลยลองเข้าไปในโหมดสร้างดูนะคะเราก็ไปตามปุ่มที่เกมแนะนำเลยค่ะ
เรา
จากนั้นเราก็หยิบตู้เสื้อผ้านะคะ ออกมาวาง แล้วเราก็ออกจากโหมดสร้างมาเลย พอออกมาเนี่ย quest มันก็สำเร็จแล้วนะคะ เลยไม่แน่ใจว่ามันไปถูกตรงไหน เจอ เอ็น พี ซี มา เจ็ด คนแล้วนะคะ ก็ปลดล็อกฟังก์ชันในนาฬิกามาได้ประมาณนี้ ไปถึงการ
นี้
craft เฟอร์นิเจอร์ สาม ชิ้นนี้กันต่อนะคะ ซึ่งบูปรินถ้าเกิดว่าทุกคนยังไม่ได้กดเรียนรู้ก็ไปกดซะ อาจจะอยู่ในกระเป๋าค่ะ แล้วเมื่อกดที่โต๊ะ craft มันจะขึ้นมาให้ทั้ง สาม อันเลยให้เราได้ทำ แล้วก็เรียบร้อยตอนนี้ครบทั้ง สาม ชิ้นแล้ว ข้ามไปที่ เอ็น พี ซี คนต่อไปที่เราต้องเจอเลยก็คือคุณอัลเบิร์ต คือคนนี้เราสามารถนำของที่เราผลิตได้มาขายให้เขาเพื่อนำเงินไปทำอย่างอื่นต่อได้ แค่นี้เลยจบ พอเราทำ quest ออกมาสักพักก็มาอัพเลเวลนักพัฒนาต่อ กดอัปเกรดเป็นเลเวลสี่นะคะ ตรงนี้จะปลดล็อกฟังก์ชันสมุดมิตรภาพ ซึ่งเราจะสามารถ add friend หรือว่ารับเพื่อนได้แล้ว ซึ่งในหน้าสมาคมนักพัฒนาเนี่ยเราจะสามารถปลดล็อกที่ดินตรงนี้ได้ด้วยนะ ตรงนี้ก็คนหาเยอะเหมือนกันถ้าหาไม่เจอก็มาที่เนี่ยแหละสมาคมนักพัฒนาแล้วก็มาที่มุมขวาบน
นะ
ก็ปลดล็อกแล้วก็ใช้ หนึ่งร้อย เหรียญที่ดินยิ่งกว้างมันก็จะยิ่งใช้ทองเยอะขึ้นด้วยอย่าลืมหาเงินไว้กันด้วยล่ะทุกคน
ทอง
ตัดภาพมาที่ เอ็น พี ซี คนสุดท้ายในคลิปนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าในเกม เอ็น พี ซี เยอะมาก เราแนะนำเบื้องต้นพอคนนี้จะชื่อคุณแอนดริวจะเป็นคนเปิดฟังก์ชันขับขี่ยานพาหนะให้เรา ซึ่งตอนแรกอ่ะเราต้องกดแชทคุยกับเขาก่อนนะคะ มันถึงจะเปิดฟังก์ชันนี้ให้ จากนั้นก็เลือกนี่เลยค่ะ มอเตอร์ไซค์เขียว คนดีของทุกคนน่าจะต้องเอาอันนี้แน่นอน เพราะว่ามันศูนย์เหรียญทอง แค่นี้เราก็สามารถแว้นได้ทั่วเกาะแล้วนะคะ แถมให้ก่อนจบคลิปนะคะ ในเกมเนี่ยเรายังมีสถานที่เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจนั่งชิลได้ แล้วก็แอบมานอนเล่นในกระโจมแบบนี้ได้ ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่าพลังงานให้กับเรานะคะ เวลาเราไปแบบตัดฟืนเก็บหินเงี้ย มันก็จะดูดค่าพลังงานของเราไป อันนี้ก็จะช่วยเติมได้ ซึ่งการเติมค่าพลังงานเนี่ย นอกจากการนอนก็ยังมีการกินอาหารนะคะ สามารถเติมได้เหมือนกันขึ้นอยู่กับชนิดของอาหาร ปิดคลิปจริงๆแล้วนะคะ แอบมาแวะเจอเพื่อนบ้านสักหน่อย เราอยากจะลองทักทายแล้วก็ลอง add friend กับเขาดู เราสามารถกดลองดูนามบัตรของเขาได้นะคะ แล้วเขาก็สามารถดูนามบัตรเราได้เหมือนกันนะ แอนนี่แนะนำให้เราลองวางร่มกาแฟในกระเป๋าดูเหรอ เดี๋ยวเราลองดูกัน พอเรากดวางร่มกาแฟนะคะ มันก็จะปลดล็อกฟังก์ชันแชทให้กับเรา ซึ่งตรงนี้เราสามารถคุยกับผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ซึ่งคำทักทายในเกม
ผ่านช่องแชต
heartopia เนี่ยเขาจะทักทายกันด้วยคำว่าบาบูนี่แหละประมาณว่าสวัสดีจ้าอะไรอย่างงี้ เราตอนแรกเราพิมพ์ภาษาไทยกับเขาเว้ย เพราะเรานึกว่าเออเซิร์ฟเนี้ยคนไทยน่าจะเล่นเยอะ แต่ปรากฏว่า <laughs> คนที่เราเจอคนแรกนะคะ เป็นคนฟิลิปปินส์ค่ะ แล้วเขาก็แบบ friendly มาก แต่ว่าเกมเนี่ยมีแปลภาษาไทยให้นะคะ ไม่ต้องห่วงถึงจะเป็นคนต่างประเทศเราก็สามารถคุยกับเขาได้แต่ว่าเรายังไม่ชินนิดหน่อยนะคะ
แต่
เพราะว่าช่องแชทมันอยู่บนหัว บางทีเราอ่านไม่ทัน เพราะว่าเราพิมพ์ไปด้วยแล้วก็อ่านไปด้วย <laughs> อ่านไม่ทันมันหายไปแล้วอะไรอย่างงี้ และนั่นก็เป็นเพื่อนคนแรกของเราในเกมนะคะ รู้สึกว่าเออมันก็เป็นเกมฮีลใจดีนะ สนุกอยู่ภาพน่ารักด้วย แล้วก็เล่นได้เรื่อยๆนะคะ ในช่วงเริ่มเนี่ยมันก็ยังมีอะไรให้ทำเยอะอยู่สำหรับใครที่ลองเล่นแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง หรือว่าติดปัญหาตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้ เพราะว่าพี่ติดอยู่อย่างเดียวตอนเนี้ยคือไม่มีเวลาเล่นกับเข้าไปเล่นแล้วกดเอาเกมไม่ได้ว่าต้องเล่นนานจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย